รายงานชุดกินอยู่รู้คิดเป็นมิตรสิ่งแวดล้อมโดยข่าวสามมิติร่วมกับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้ติดตามความพยายามที่จะกระตุ้นให้ผู้บริโภคเลือกซื้อสินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมผ่านการใช้ Green Card Application ครับ ร้านค้าสหกรณ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จำกัด ร่วมรณรงค์ให้นิสิตสมาชิกและบุคคลทั่วไปทดลองใช้ Green Card Application ผ่านสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต เพื่อสนับสนุนตลาดสีเขียวให้กับคนรักโลกพร้อมกับบ่งชี้ข้อมูลให้ผู้บริโภคเข้าถึงสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้ง่ายขึ้นด้วยการสังเกตฉลากสินค้าที่ผ่านการรับรองทางด้านการผลิตที่คำนึงถึงการประหยัดพลังงานการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือฉลากสิ่งแวดล้อมที่ติดอยู่บนตัวสินค้าประเภทต่างๆ
ในร้านของสหกรณ์นะคะก็มีการแบ่งสินค้าเป็นชนิดต่างๆนะคะจะเห็นว่าสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะกระจายอยู่ในแต่ละประเภทนะคะแล้วก็ในแต่ละจุดของร้านนะคะก็ ในแต่ละชั้นนะคะเราก็จะมีให้นิสิตนักศึกษารวมทั้งบุคลากรนะคะสมาชิกของร้านสหกรณ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เข้ามาเลือกซื้อแล้วก็สามารถที่จะ ใช้ โหลดแอปพลิเคชัน Green Card แล้วก็สามารถสแกนนะคะบาร์โค้ดที่อยู่ตรงจุดที่มีการ บ่งชี้หรือมีสัญลักษณ์ว่าตรงจุดนี้มีสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งก็จะมีอยู่ภายในร้านของเรา
โครงการแอปเดียวเขียวทั่วไทยหรือ Green Card Application เป็นความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมและสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเพื่อส่งเสริมการผลิตและการบริโภคสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยอำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภคสามารถเข้าถึงสินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้ง่ายขึ้นรวมทั้งมีสิทธิประโยชน์ต่างๆเพื่อกระตุ้นการตัดสินใจซื้ออย่างต่อเนื่องซึ่งสินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าที่มีใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันทั้งของกินของใช้หลากหลายประเภท
ภายใต้ของแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยค่ะหนึ่งก็เราก็จะให้ความรู้แล้วว่าแต่ฉลากแต่ละอันเนี่ยค่ะ มีความเป็นมาอย่างไรเขารับรองในเรื่องไหนบ้างนะคะที่ที่เป็นฉลากสิ่งแวดล้อมนะคะสองสินค้าประเภทไหนบ้างค่ะที่ที่จัดกลุ่มอยู่ในสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เราก็สร้างแรงจูงใจว่าถ้าเขาสามารถไปสแกนบาร์โค้ดแล้วเขาสามารถสะสมคะแนนได้ในระดับหนึ่งเขาก็สามารถที่จะมาแลกรับของรางวัลกับทางกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมได้นะคะ
รูปแบบของ Green Card Application คือสามารถจัดเก็บข้อมูลและบริหารจัดการคะแนนสะสมจากการซื้อสินค้าที่ร่วมรายการ ส่วนใหญ่จะสังเกตได้จากฉลากสิ่งแวดล้อมบนตัวสินค้า เมื่อสแกนหรืออ่านรหัสบนสินค้าแล้ว ระบบจะบันทึกและคำนวณคะแนนสะสมลงในฐานข้อมูลของผู้ใช้บริการ เพื่อสะสมไว้แลกรับสิทธิประโยชน์หรือของรางวัล นอกจากนี้ยังเป็นช่องทางในการรับข่าวสารข้อมูลของผู้ผลิต และทำความรู้จักกับฉลากสิ่งแวดล้อมประเภทต่างๆ ที่มีอยู่ในปัจจุบันอีกด้วย
ในปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับว่า หกพัน รายการที่เป็นสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมถือว่าน้อยมาก เทียบกับสินค้าทั้งหมดที่อยู่ในตลาดนะคะ ข้อจำกัดอย่างหนึ่งของสินค้าที่เป็นมิตรก็คือประเภทไม่หลากหลายจำนวนมีจำกัด ฉะนั้นการที่จะทำให้ผู้ผลิตสนใจที่จะทำในเรื่องของฉลากสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ก็คือความต้องการของผู้บริโภคที่จะเลือกซื้อสินค้าประเภทนี้ต้องเพิ่มขึ้นด้วย
เมื่อผู้บริโภคต้องการสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ก็จะช่วยผลักดันให้ผู้ผลิต ผลิตสินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น สำหรับผู้สนใจสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Green Card หรือแอปเดียวเขียวทั่วไทยได้แล้วที่ App Store หรือ Play Store โดยรองรับการใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android